I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่การทำงานหนักแบบจอร์แดน แฮนเดอร์สัน ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับในปี 2011 ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้กัปตันทีมจอร์แดน แฮนเดอร์สันเติบโตในเส้นทางลูกหนังของตัวเองพร้อมกับก้าวเข้ามาเป็นกัปตันทีมต่อจากตำนานอย่างสตีเวนเจอราร์ดที่อำลาทีมไป ช่วงนี้เราลองไปย้อนวิธีมืออาชีพของแฮนเดอร์สันกันหน่อยนะครับลองไปดูกันว่าการทำงานหนักสามารถนำพาเขามาอยู่ตรงจุดนี้ได้อย่างไรพร้อมดูนะครับว่าเขาต้องเสียสละอะไรบางอย่างในชีวิตกับการเป็นนักฟุตบอล เสียงนกหวีดหมดเวลาร่างกายของผมแหลกทุกเกม เฮนเดอร์สันออกมากล่าวถึงปรัชญาในการเล่นฟุตบอลของตัวเอง ไม่ว่าเสียงวิจารณ์จะเข้ามาเท่าไหร่หรือคำประมาทจะถาโถมเข้ามาแค่ไหนเขายังคงตั้งหน้าตั้งตาและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแข็งขัน แน่นอนว่าทุกอย่างผ่านการเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีเฮนเดอร์สันมอบความสำคัญกับสิ่งที่ลงมือทำ ร่างกายผมปวดร้าวทุกเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมดาร์บี้แมตช์หรือนัดธรรมดา เฮนเดอร์สันกล่าวต่อและจากทุกเกมคุณควรเดินออกจากสนามพร้อมกับการทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมดแล้วทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อเรากลับไปยังห้องแต่งตัวทุกคนหมดแรงที่จะเดินแต่นั่นหมายความว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกับการมอบทุกอย่างที่มีลงไปในการแข่งขันเมื่อคุณรู้สึกหมดแรงแสดงว่าคุณทุ่มเทแบบสุดตัวไปหมดสิ้น เฮนเดอร์สันเปิดเผยถึงการเล่นในตำแหน่งกองกลางแบบ box to box ที่ต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลและวิ่งไม่ต่ำกว่าเฉลี่ย 10 กิโลเมตรต่อเกมบ้างว่า ร่างกายของคุณต้องมีความแข็งแกร่งเพื่อรองรับการวิ่งให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งสนามเพราะมันคาบเกี่ยวกับการโจมตีและการป้องกันดังนั้นคุณต้องออกกำลังกายในระดับที่ดีโดยการเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลคุณต้องวิ่งแบบลืมตายไม่ว่าจะได้ครองบอลหรือไม่ก็ตามซึ่งผมก็มองว่าความฟิตเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่โรงยิมผมให้ความสำคัญกับร่างกายส่วนบนอีกด้วย และไม่เน้นไปที่ขาเพียงเดียวเพราะมันจะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บบวกกับเพื่อเพิ่มความเหนื่อยล้าได้การฟื้นตัวถือว่าเป็นส่วนสำคัญของฟุตบอลเมื่อคุณต้องลงแข่งขันทุก3วันร่างกายของคุณต้องถูกกู้คืนอย่างรวดเร็ว นอกจากการแช่ตัวในน้ำแข็งคุณก็ต้องแน่ใจว่าคุณกินอาหารอย่างเหมาะสมหลังจากจบเกมการแข่งขันผมอัดโปรตีนเป็นจำนวนมากเพื่อช่วยในการฟื้นตัวโภชนาการสำคัญมากคุณต้องกินและดื่มในสิ่งที่ถูกต้องบนพื้นฐานของความหลากหลายคุณไม่จำเป็นจะต้องกินสิ่งเดียวกันตลอดเวลาก็ได้ สำหรับอาหารเช้าผมมักจะผสมสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันอาทิเช่นไข่และขนมปังรวมทั้งข้าวต้มผลไม้และมูสลี่อาหารเช้าธัญพืชผสมด้วยผลไม้อบแห้ง อาหารที่แตกต่างสามารถช่วยซ่อมแซมร่างกายในแบบที่แตกต่างกันเช่นเดียวกัน ผมเน้นอาหารธรรมชาติให้มากที่สุดทั้งในช่วงก่อนและหลังการแข่งขันหากเจาะลึกก่อนเกมผมมักจะเน้นไปที่คาร์โบไฮเดรตผ่านการกินพาสต้าข้าวและเสริมด้วยไก่ เพื่อเป็นการรวบรวมพลังงานให้ได้มากที่สุดเพื่อนำเข้าสู่ระบบของร่างกาย สำหรับผมแล้วการสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูล ผมไม่สนเรื่องการใส่ชื่อของตัวเองลงในประวัติศาสตร์มันไม่ใช่เป้าหมายของผมสิ่งที่ผมต้องการคือสิ่งที่ต้องการถูกขีดเขียนลงในประวัติศาสตร์คือสโมสรนั่นคือสิ่งที่ผมคอยใส่ใจหากคุณประสบความสำเร็จในการเล่นเป็นทีมชื่อของคุณก็จะถูกจดจำเอง ขณะที่เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมากล่าวถึงจอร์แดนแฮนเดอร์สันบ้างว่า สำหรับใครที่มองไม่เห็นคุณภาพในตัวของเขาผมก็คงช่วยคนเหล่านั้นไม่ได้ผมคงไม่อยากจะเดินเข้าไปห้องแต่งตัวพร้อมกับถามขึ้นมาว่า เอาล่ะใครอยากเป็นกัปตันทีมในฤดูกาลหน้าบ้าง สุดท้ายแล้วคนที่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมพวกเขาจะมีความสุขแค่ช่วงแรกเท่านั้นเพราะว่าหลังจากนั้นมันก็คือหน้าที่และความรับผิดชอบสำหรับผมแล้วเฮนเดอร์สันคือคนที่คอยตั้งหน้าตั้งตาและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม หากคุณกำลังคิดว่าผมอยากมอบให้ปลอกแขนกัปตันทีมให้กับคนอื่นแทนที่จะเป็นเขาหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่เลยเขากำลังทำงานที่ยากที่สุดบนเกาะอังกฤษนั่นคือการเข้ามาทดแทนในตำแหน่งกัปตันทีมชายที่ชื่อสตีเวนเจอราร์ด การก้าวเข้ามารับช่วงต่อจากเจอราร์ดคืองานที่ยากที่สุดในรอบ500 ปีของโลกลูกหนังมันไม่ใช่งานง่ายและมันไม่ใช่งานที่น่าพิสมัยหรืองานที่ใครอยากจะมีหรอกผมหวังลึกๆเอาไว้ในใจว่าผู้คนจะไม่คิดถึงตรงจุดนั้นอีกต่อไปผมอยากให้ผู้คนมองเขาในฐานะผู้ชายคนหนึ่งและการเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมบ้างก็เท่านั้นเอง หากถามว่าเขาเป็นนักเตะที่ไร้ที่ติหรือไม่ผมบอกได้เลยว่าเขาไม่สมบูรณ์แบบหากถามว่าผมรู้จักคนที่เพียบพร้อมหรือไม่ผมก็บอกเลยว่าผมไม่รู้จักคนประเภทนั้นด้วยแต่ถ้าหากถามว่าเขาสำคัญต่อสโมสรลิเวอร์พูลอย่างมากหรือไม่บอกได้เลยนะครับว่าใช่ ช็อกไม่เหมาะสมแฟนบอลซาอุร้องขับไล่โรนัลโดพ้นลีกหลังจับอวัยวะเพศหรือหำมีคลิปให้ได้ชม ขับพ้นลีกแฟนบอลซาอุดีอาระเบียนะครับบางส่วนต้องการให้ขับไล่คริสเตียโนโรนัลโดให้พ้นจากลีกของพวกเขาหลังจากโรนัลโดมีช็อตจับอวัยวะเพศของตัวเองตอนโดนแฟนบอลอัลอิลัสตะโกนเรียกชื่อลีโอเนลเมสซี่ใส่โดยที่อัลนาเซอร์ชี้แจงว่าโรนัลโดได้รับบาดเจ็บตรงจุดใกล้ๆหำและไม่ได้เป็นการตอบโต้กองเชียร์ของคู่แข่งแต่อย่างใดแฟนฟุตบอลชาวซาอุดิอาระเบียบางส่วนแสดงความต้องการให้คริสเตียโนโรนัลโด ดาวเตะอัลนาเซอร์ถูกไล่ออกจากการแข่งขันในประเทศของพวกเขาหลังมีจังหวะที่โรนัลโดไปจับอวัยวะเพศของตัวเองหลังจากจบเกมที่ทีมออกไปแพ้อัลอิลัส 2-0 เมื่อวันอังคารที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ที่โรนัลโดย้ายไปเล่นในย่านตะวันออกกลางนั้นแฟนบอลทีมอื่นก็มักจะตะโกนเรียกชื่อเลโอเนลเมสซี่ใส่เขาอยู่เสมอ ที่ต้องเจอกับอัลนาเซอร์เพื่อเป็นการสื่อว่าเมสซี่เป็นนักเตะที่เก่งและยิ่งใหญ่กว่าโรนัลโด ทั้งนี้เกมกับอัลอิลัสก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันหลังจากแฟนบอลของพวกเขาเรียกชื่อลีโอเนลเมสซี่ระหว่างการแข่งขันและตอนจบเกมไปแล้วซึ่งหลังจากจบการแข่งขันนั้นโรนัลโดก็เดินออกจากสนามตามปกติก่อนที่เขาจะจับอวัยวะเพศหรือหำของตัวเอง พร้อมกับทำท่าเขย่าแบบเบาๆอีกด้วยโดยที่ตรงจุดนั้นมันมีกองเชียร์เจ้าถิ่นยืนเชียร์อยู่พอดี เรื่องดังกล่าวนะครับทำให้แฟนบอลชาวซาอุดิอาระเบียมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงเรื่องประเทศของพวกเขาเคร่งครัดเรื่องศาสนาเป็นอย่างมากและแสดงความต้องการให้โรนัลโดออกจากประเทศไปซะโดยมีการตั้งแคมเปญในออนไลน์ที่มีชื่อว่า Expelling the Fans Abuser ซึ่งมันก็แปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่าขับไล่คนที่ไม่ดีต่อแฟนบอล ตอนนั้นอัลนาเซอร์เองก็ออกมาชี้แจงครับโรนัลโดไม่ได้ตั้งใจที่จะแสดงท่าทีหยาบคายต่อหน้าแฟนบอลอัลอิลัสแม้แต่นิดเดียวโดยที่โรนัลโดจับอวัยวะเพศของตัวเองเป็นเพราะมีการบาดเจ็บตรงจุดนั้นต่างหากโดยโรนัลโดได้รับบาดเจ็บจังหวะปะทะระหว่างเขากับกุสตาโว โกยาซึ่งเป็นนักเตะของอัลอิลัสมันทำให้เกิดการกระแทกบริเวณที่เบาบางมากๆหมายถึงแถวอวัยวะเพศหรือหำนี่เป็นเรื่องที่ได้รับการยืนยันผ่านทางข้อมูลแล้วส่วนความคิดเห็นของแฟนบอลนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะคิดอะไรก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 20 เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ